ถ้าคุณอยู่ในยุทธภพ คุณจะเลือกฝ่ายธรรมะ หรือฝ่ายอธรรม คุณจะอยู่ฝ่ายไหน ในโลกที่กำลังภายในไม่มีคำตอบตายตัว ทุกทางเลือกมีราคาที่ต้องจ่าย และนี่คือ Ghost Soul M เกมที่ให้คุณกำหนดเส้นทางเอง จะยึดธรรมะปกป้องผู้คน หรือจะเดินอธรรม ล่าอำนาจ สไตล์การเล่นของคุณจะเปลี่ยนไปตามทางเลือกของคุณ จังหวะต่อคอมโบคือหัวใจสำคัญ สกิลถูกที่ถูกเวลา ดาบเล่มเดียวก็เหมือนมีร้อยเล่ม จะลุยเดี่ยวสังหารเงียบ หรือจะเข้าทีมล่าเจ้ายุทธภพ ทั้งสองทางให้รางวัลและ EXP ที่แตกต่างกัน พลังอันแท้จริงมาจากการตัดสินใจของคุณเอง เทคนิคที่ 1 ตั้งค่าเฟรมเรทให้สูง ปรับการตั้งค่าให้ตามหน้าจอที่ผมกำหนดไว้ เลือกสกิลเปิดระยะไกลและระยะใกล้ตามด้วยคุมระยะ จบด้วยดาเมจหนัก ทำเควสประจำวัน กิจกรรมช่วงเวลา ทรัพยากรไหล ไม่ต้องเติมก็โตได้ ทริค 1 นาทีทุกวันที่ช่อง The Laiz